หาคมนะครับ 2566 วันนี้นะครับก็มาดูลักษณะของสภาพอากาศนะครับ มาดูฝนกันนะครับว่า มี ที่ไหนบ้างนะครับ เป็นพื้นที่เสี่ยงฝนนะครับ ก็อาจจะเริ่มช่วงบ่ายนะครับ ไปจนถึงช่วงดึกนะครับ วันนี้เน้นแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ และบริเวณภาคตะวันออก แต่ยังเน้นบริเวณภาคเหนือเป็นหลักนะครับ แถวลาวตอนบน แล้วก็บริเวณ พม่าตอนบนเนี่ยนะครับ ความกดอากาศต่ำเนี่ยก็ยังปกคลุมอยู่นะครับนะ ก็ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ภาคเหนือยังคงต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำไหลหลากด้วยนะครับ ภาคเหนือเนี่ยแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง พะเยาอุตรดิตถ์พิษณุโลกเนี่ยนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็ยังพอมีบ้างนะครับ แต่ไม่ถึงกับว่าจะหนักมากนะครับจะเน้นแถวขอบๆนะครับเนี่ยนะครับขอบๆไล่มาจนถึงเพชรบูรณ์พิษณุโลกนี่นะครับ ภาค ตะวันออกก็จะเน้นแถวจังหวัดตราดจันทบุรีสระแก้วเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ภาคเหนือก็ต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันและน้ำไหลหลากด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ